ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาในสัปดาห์หน้านี้ นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม ต้องบอกกันให้ชัดๆแบบนี้ว่าสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่เหน็ดเหนื่อยทีเดียวครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเป็นการเหน็ดเหนื่อยที่ได้นะครับมาจากการลงมือลงแรงทำอะไรบางอย่างอย่างจริงจัง ซึ่งก็แน่นอนที่สุดครับ มันก็ต้องหมายถึงเรื่องของงานนะครับหรือสิ่งที่คุณนั้นกำลังตั้งใจอยากจะทำให้มันสำเร็จ แต่ไอ้สิ่งที่ผมบอกว่ามันเหนื่อยเนี่ยมันหมายความว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยได้หรอกนะครับ จึงต้องอาศัยตัวของตัวคุณเองเป็นหลักที่จะต้องนะครับทำมันให้สำเร็จคือหาคนช่วยหาคนที่คอยเป็นมือเป็นไม้ได้ค่อนข้างจะยากจริงๆก็เหนื่อยหน่อยครับในสัปดาห์หน้านี้ อย่างไรก็ดีครับการเงินนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองก็ยังไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่ชาวลัคนาราศีตุลเองต้องการในช่วงสัปดาห์หน้า ดาวเจ้าตัวคือดาวศุกร์นั้นโคจรไปอยู่ในภพการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรอยู่ในภพอริหมายความว่ามันจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายตลอดทั้งสัปดาห์ เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องใช้จ่ายตลอดเลย มีเรื่องอะไรต่างๆนั้นทำให้คุณนั้นต้องพูดง่ายคือเสียเงินน่ะนะครับไม่ต้องแปลให้มันยากนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเงินของชาวลัคนาราศีตุลจะเดือดร้อนนะครับไม่เดือดร้อนหรอกเพียงแต่ว่ารายจ่ายมันจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางตลอดนะครับ อย่ากันนั้นเลยนะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธ จันทร์ที่7อังคารที่8พุธที่9 3วันนี้เป็น3วันแห่งภาระเป็น3วันแห่งการ จะต้องทำอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานก็ถึงบอกว่ามันจะต้องลุยต้องเหนื่อยไง นะครับก็เริ่มตั้งแต่3วันจันทร์อังคารพุธเลย แล้ววันพฤหัสเป็นวันที่จะต้องใช้จ่ายเงินทองมากหรือจะมีเรื่องเสียเงิน ไม่แน่ครับอาจจะมีใครจู่ๆมาขอหยิบขอยืมเงินของคุณก็เป็นไปได้ในช่วงวันพฤหัสนะครับ วันศุกร์นะครับเป็นวันที่ล้าที่สุดเหนื่อยแล้วก็วันศุกร์นะครับศุกร์ที่11ให้ระวังปากเสียงกับแฟนหรือคนรักด้วย เหนื่อยก็พอแล้วไอ้ห่ายังมาทำให้กูจุกจิกหัวใจอีก <laughs> นะครับ ยังมาทำให้จุกจิกหัวใจงี่เง่าอีกฉะนั้นในช่วงที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ไปก็คือในช่วงวันศุกร์ระวัง จะมีโทสะกับคนรักครับนะครับ พอขยับมาถึงวันเสาร์ที่12ค่อยได้หายใจหายคอคล่องขึ้นหน่อย ค่อยจะสบายใจขึ้นหน่อยในช่วงวันเสาร์ที่12แล้วก็เป็นวันที่ดาวย้ายพอดีด้วยนะ ดาวศุกร์กับดาวพุธ ย้ายราศีดาวศุกร์ไปอยู่ที่พิจิกดาวพุธขยับไปอยู่ที่ธนู ก็ทำให้ปลอดโปร่งขึ้นในช่วงวันเสาร์ แล้วพอมาถึงช่วงวันอาทิตย์นะครับก็จะ เป็นวันที่คุณนั้นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับสะสมเรื่องเครียดมาทั้งสัปดาห์ นะครับก็จะต้องผ่อนคลายกันนิดนึงนะครับในช่วงเสาร์กับอาทิตย์เสาร์ที่12แล้วก็อาทิตย์ที่13ธันวาคม ส่วนในเรื่องของความรักนั้นภาพรวมๆนั้นยังไม่ค่อยโอเคครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับที่ยังโสดมีโอกาสจะไปเจอกับความรักที่ยุ่งยากด้วยซ้ำ หรือถ้าเกิดเจอมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่คุณอีหลักอีเหลือ จะตัดสินใจเอายังไงดีวะจะเดินหน้าคบต่อไปคุยต่อไปดีหรือว่าจะเทคอเบรกความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ คือดาวมันเดินแบบเนี้ยชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีโอกาสจะไปเจอกับความรักที่คลุมเครือสูงมาก มีโอกาสจะไปเจอกับความรักที่คลุมเครือมีโอกาสจะไปเจอกับความรักที่ยังหวังอะไรไม่ค่อยได้ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะครับการพูดคุยกันในสัปดาห์หน้านี้จำเป็นที่ต้องพูดกันดีๆอย่าไปใส่อารมณ์อย่าไปชี้ว่าเธอผิดหรือว่าใครผิด ทะเลาะขัดแย้งกันไม่ต้องไปหาคนผิดครับเงียบๆสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะคลายไปเองถ้าไปหาคนผิดเดี๋ยวมันจะมีการทะเลาะต่อไปแน่ๆเพราะว่าดาวความรักยังเดินไม่ค่อยโอเคนักนะครับ ท่านที่ถามมานะครับว่าจะสมัครYouTube VIP ซินแสหมิงยังไงเข้าไปที่หน้า YouTube กดเข้าไปที่ปุ่มสมัคร แล้วเขาจะมีรายละเอียดให้เลือกเลยครับว่าจะสมัคร VIP แบบใด ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID masterming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล